มา เพื่อความจริงคือความฝันเพื่อความจริงคือ คนรักและเชื่อมั่นในตัวฉัน ที่ใครก็ถามว่าฉันจะไปได้สักแค่ไหน แต่เธอยังทำให้ฉันนั้นพร้อมจะพูดทุกครั้ง โอ้ สวัสดีทุกคนนะคะวันนี้พี่ลองไลฟ์ในคอมดู มา วันนี้เล่นเก้าสิบเก้าคืนกับพี่แต่ว่าจะให้ทุกคนเล่นแค่คนละหนึ่งร้อยคืนไปบุกปราสาทเพชรหรือว่าทำอะไรก็ได้ ใน หนึ่งรอบที่ทุกคนเล่นโอเคไหมหลังจากนั้นทุกคนก็คือ เปลี่ยนให้คนอื่นเล่นด้วยทีนี้ในไลฟ์พี่จะได้มีคนเล่นด้วยกันเยอะๆไม่ใช่แค่คนเดียวแต่เล่นจนจบไลฟ์เป็นสิบชั่วโมง ทุกคนฝากกดไลค์หน่อยเร็ว ลอง test ระบบในคอมดูว่าจะเป็นยังไงบ้าง <coughs> แล้วก็ อ่า go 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 เดี๋ยวเข้า Discord กัน เดี๋ยวพี่เข้า Discord แป๊บนึงนะคะทุกคน อ้าว มา อ่า อ่า ได้ยินไหมเสียงอะไร ได้ยินไหมทุกคน เดี๋ยวเข้าดิสหน่อยทำไมเข้าดิสไม่ได้อ่ะ เอ้า เฮ้ยทำไมพี่กดเลย เฮ้ยทุกคน เฮ้ย พี่กดอะไรไม่ได้เลยอ่ะ เฮ้ย โอเคได้ละ มา เฮ้ย พี่ไม่สามารถกด ไม่สามารถเปิด Discord ได้เหรอ แป๊บนึงนะทุกคน อ๋อ อ้าวทำไมไม่สามารถเปิด Discord ได้อะ อ้าว ก็ลงลงขึ้นใหม่อะดิ อ้าว ทุกคนเห็นปะเดี๋ยวลองหยุด stream ก่อน ไม่สามารถ